เฉพาะอ,อย่างยิ่งหนึ่งเทวตานุสติกรรมฐานนี้ผมจะใช้เวลาไม่มากเพราะว่าเป็นกรรมฐานที่มีความละเอียดถ้าจิตใจของท่านผูน้ใดมีความฝังใจอยู่ในเทวตานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ก็ถือว่าท่านผู้นั้นควรจะเป็นพระอรหันต์ที่มีความรวดเร็วอย่างยิ่ง อะไรเพราะว่าเทวตานุสติกรรมฐานมีธรรมะประจำอยู่สองรายการคือหีริและโอตป,ปะหีริความอายต่วความชั่วโอตป,ปะความเกรงกลัวผลของความชั่วก็รวมความว่าท่านผู้ใดพอใจในเทวตานุสติกรรมฐานท่านผูนนั้นก็ไม่พอใจในความชั่วนั่นเอง หากว่าท่านผู้ใดไม่พอใจในความชั่วท่านผู้นั้นก็เป็นผู้บริสุทธิ์แต่ย่อมเป็นไปตามลำดับสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดต่อวันที่แล้วมาหรือวันนี้ก็จะขอพูดถึงอารมณ์ของพระนาคามีและอารมณ์ของพระอระหันต์สำหรับท่านที่ไม่พอใจในความชั่วมีความละอายในความชั่ว ด้านระดับพระนาคามีก็มีท่านมีความเห็นว่าการมีความพอใจในกา,มารมรรมหรือว่ามัวเมาในการมชันทะเป็นอารมณ์ที่เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ในเบื้อการหนึ่งการที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธเพียบา่าคิดประทุษร้ายคนอื่นเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ หรือว่าเป็นอารมณ์ของความชั่วนั่นเองทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าทุกมีที่ไหนโทษชั่วก็มีที่นั่นที่ไหนมีความชั่วที่นั่นเป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นนั้นว่าการพอใจในกามารมณ์คือรักโรยสวยเสียงเพราะปิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ อิคฉุค้าวพฤติกรรมารมณ์คนดีความมักโกรธเพยาบาทจองน้างจองผลานบุคคลอื่นคนดอาานอีอาการนองสอนรนการนี้ไม่มีอะไรบรนดายความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปรูปคนหรือว่ารูปสัตว์หรือว่ารรปวัตถุเป็นสภาวะที่มีความเศร้าหมองขึ้นชื่อว่ารูปมีแล้วต้องเลี้ยง เลี้ยงเท่าไรก็ตามรูปก็ไม่มีการทรงตัวมีความเสื่อมโทรมไปเป็นตามปกติเป็นธรรมดาไม่มีทางแก้ไขที่รูปทรงตัวได้หมอที่วีเศษที่ไหนก็ตามก็ไม่สามารถจะแก้ไขแม้แต่รูปคนตนเองให้ทรงอยู่ตามสภาพปกติ จึงเห็นว่ารูปมีสภาพแปรนิจจงแล้วก็รูปมีสภาพแปรนัตตาเจิดแก่ป่วยตายและรูปมีสภาวะเต็มไปด้วยความสุขกรกโสกโศครกไม่มีสภาพทรงตัวหาความสะอาดไม่ได้นี่เป็นว่ารูปมันไม่ว่ารูปอะไรหาดีไม่ได้เลยเสียง ไม่เป็นปัใจจัยใงการทรงตัวเสียงเพราะก็ไม่สร้างความทรงตัวให้เราไม่แก่แลอเสียงเพราะก็ไม่สามารถจะห้ามความป่วยได้เสียงเพราะไม่สามารถจะห้ามความตายของเราได้กลิ่นรสสัมผัสก็มีสภาพเช่นเดียวกันเป็นอนุว่ารูปเสียงเกลินรสและสัมผัสเป็นอนัตตา เมื่อผ่านไปก็แล้วก็แล้วกันไปการทรงตัวของโรปเสียงเกลิ่นรสไม่มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความพอใจในกามารมณคือกามฉันทะคนพวกนั้นเป็นผู้สร้างทุกข์แล้วก็แบกทุกข์เราจะเห็นว่าคนที่แต่งงานทุกคนไม่มีใครมีความสุข แบบทุกที่เห็นว่าการแต่งงานเป็นสุขก็เพราะอาศัยอารมณ์ที่เป็นอกุศลหรือเราจะพูดกันง่ายๆก็เรียกว่าความงโง่เป็นเข้ามาสิงใจตัวเองยังปกครองตัวเองไม่ได้ตัวเองยังไม่สามารถจะบรนดาลตัวเองให้มีความสุขได้ทำไมเรายิ่งจะเอาคนอื่นเข้ามาร่วมเียงเคียงหมอนอยู่ด้วยกัน ก็เป็นปัจจัยบนรดาความทุกข์ให้เกิดมากขึ้นทั้งนี้ขอท่านหลายโปรดใช้ปัญญาพิจารณาเอาเรี่งเราเหิ้งกันได้โดยง,ง่ายเพราะว่าถ้าจะพูดมากไปมันก็ยืดยาวทั้งคู่ที่แต่งงานกันก็แก่ลงไปทุกวันช่วยกันแบกภาระความเคลื่อนไหวของกายกายที่ทรุดโทรมไปต่างคนต่างก็เริ่มทุกข์ เราอยู่คนเดียวเราทุกคนเดียวเรามีคู่กับทุกคู่เมื่อความมีบุทเป็นมือบทตนดาขึ้นมาก็สร้างภาระหนักขึ้นแกล่ลงไปป่วยลงไปตายจะความตายจะเข้ามาิมา้งภาระหนักก็แบกขึ้นมาทุกทีในทีส่สุดถ้าลูกเป็นคนดีก็แบกภาระน้อยหน่อย,อยถ้าไปโดนลูกอก,กตัญญูไม่รู้คณเขา้าก็เสร็จ การมีลูกมีเต้าถือว่ายอมเป็นที่พื้นสืบตะกูลนั่นเป็นภาระของคนโง่ใครจะเป็นคนสืบตะกูลทาใครนะั้นมันไม่มีสืบตะกูลศักท่าไรก็ตามทีเราก็ตายมองดูหาความจริงมันเป็นของธรรมดาที่เราจะเพึงเห็นได้ถ้าเราตัดภาระความพอใจความผูกพันในการมชันทะเส้นได้ความสุขมันเกิด มันมีในความเยีอกเย็นมีในชื่นบานหันษาความกระสันปรารถนาในการมีคู่ครองไม่มีมันสุขจริงๆแต่ความสุขนี้จะมีขนาดไหนท่านทั้งหลายถ้ายังไม่ถึงท่านจะยังไม่เห็นขอท่านทั้งหลายจนพิสูจน์คําสั่งสอนขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกําลังใช้จิตยับยั้งความพอใจในการมารม์เ้ือกําลังของฌาน ถ้าแค่ฌานสมาบัติจะทำให้ว like ันดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าเป็นสุขถ้าโดยการตัดทุกประเภทนี้ด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณจะมีสุขมากขึ้นวิธีตัดก็คือใช้สกายทิฏฐิกางกายิคตานุสติคือพิจารณาร่างกายตามความเป็นจริง แลเอสศัสัญญาแล้วอสุักรรมฐานเห็นว่าร่างกายที่เป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนมันเป็นของสุกปกเราใช้สกายทิฏฐิเข้ามาเทียบควบกันือพิจารณากายเป็นชิ้นเป็นอันเป็นท่อนพิจารณากายเป็นของสุกปกตามสภาวะความเป็นจริงแล้วก็พิจารณาเห็นว่ากายนี้แป็นนิจังหาความ เที่ยงไม่ได้ทุกครั้งเป็นทุกอนัตตาสลายตนกายไม่ใช่เรากายไม่ใช่เขาเราไม่สามารถจะเป็นเจ้าแหงว่าเป็นผู้บังคับบัญชากายได้กายป็ิสรภาพไม่ขึ้นอยู่กับใจมองไปตามความเป็นจริงว่ากายของคนมีความสกปรกตรงไหนกายของคนมีสภาพเหี่ยวแห้งลงไป กายของคนมีสภาพสลายตัวไปทุกวันในที่สุดกายนี้ถ้าเราจะเกาะจะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่ได้ถ้าเราจิตเข้าไปแบกกายจิตเข้าไปนำภาระของกายว่าเป็นเราเป็นของเราในที่สุดความผิดหวังมันก็จะมีเพราะว่ากายของเรานี้กายเขาผูกคนเองก็ดีว่าตัวไทยก็ดีมันจะสลายตัวไปในที่สุด อารมณ์จิตขบรนดาท่านพุทธบริษัทเห็นกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนพิจรารณากายพิจรารณากายเราพิจรารณากายเขาไม่เป็นของสกปรกตามธรรมชาติของมันพิจรารณาตามความเป็นจริงของสังขารขึ้ขร่างกายว่าสุดโมแม้กก็พังไปในที่สุดอย่างนี้จิตก็จะมีความสุขเมื่อตัดจุดนี้ได้ความสุขมีมากขึ้น แล่ว่าท่านยังตัดไม่ได้ท่านยะไม่เห็นถ้าตัดได้จริงๆจะมีความรู้สึกว่ามันสบายบอกไม่ถูกอารมณ์ที่สองปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งอารมณ์ข้อนี้รู้สึกว่าจะมีความหนักน้อยในการตัดเพราะเป็นกินเลสท,ที่มีภัยใหญ่กระทบกระแท่งกระทบกระทั่งมากไม่เหมือนสุขไม่ไม่เหมือนกรรมฉันทะ การมาฉันทะเป็นตัวนำความทุกข์มาจะมีความความรู้สึกของคนเหมือนว่าจะมีความสุขขึ้นเราก็มองหาสภาวะตามความเป็นจริงกันว่าการาป,ปฏิฆคะคือการที่ทำใจตนเป็นคนโหดร้ายชอบด่าเขาชอบคิดประทุษร้ายเขาคิดจะฆ่าคิดจะทำร้ายเขา อย่างนี้มันเป็นการประกายความชั่วของจิตพ,พาะอะไรพ่อรมอย่างนี้เป็นการสร้างความชั่วสร้างความเล่าร้อนถ้าเราคิดจะฆ่าเขาเขาก็ต้องคิดฆ่าเราเราคิดจะ,ะทุษสลายเขาเขาคิดจะ,ะทุษสลายเราตามที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าปูชาละพติพูชังวันโกปฏิวันวธน,นัง ผู้บูชายอยู่ในรับการบูชาตอบผู้ไหวยอยู่ในไหวตอบแล้วเมื่อเราไหวเขาเขาก็ไหวเราตอบเรายอมรับนับถือเขาเขาก็ยอมรับนับถือเราตอบถ้าเราด่าเขาเขาก็ด่าตอบเราตีเขาเขาก็ตีตอบมันทุกข์มันสุขแล้วมันทุกข์มันดีแรือมันชัวน่วในเมื่ออารมณ์ของเรารักสุขเกลียดทุกข์ เฮริเราอายความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วเ็การคิดประทุษร้ายเขามันชั่วเราก็ต้องไม่ทำการที่เราจะไม่ทำมันก็เป็นของไม่ยากจะจิตใจก้าวถึงมาตอนนี้อาศัยความเมตตาปราณีคือจิตทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติได้แก่มีความรักมีความสงสาร ไม่ฉ้าในสิยาเขายินดีในเมื่อเขายินดีในเมื่อเขาทั้งหลายเล่านั้นได้ดีแล้วก็เฉยในเมื่อถูกต้องอารมณ์ที่มาขวางกับความตั้งใจอารมณ์ใดก็ตามที่เราตั้งใจมาแล้วถ้ามีอารมณ์อย่างอื่นขวางก็มาแทรกซ้อนเข้ามาจิตใจของเราไม่หวั่นไหวถือว่าในเมื่อใดคันห้าอย่างปรากฏ ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระบรมรสุคตอว่าเราจะต้องกระทบอารมณ์ทั้งสองประการคืออิทธารมอารมณ์ที่น่าปรารถนายางหนึ่งแล้วก็อน,นิธารมอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาอย่างหนึ่งเป็นอันว่าอารมณ์ทั้งสองประการไี้เกิดขึ้นมาไรใจของเราก็มีการวางเฉยถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ใครจะด่าจะว่าเรารู้สึกว่านั่นเป็นเรื่องของความเลวของคนเรากลัวความชั่วอายความชั่วเราจะไม่ยอมด่าตอบเราจะไม่ยอมว่าตอบเราจะไม่ยอมชั่วตอบเรียกว่าเราไม่ยอมร่วมความชั่วกับเขาถ้าจิตใจเขาบรรด่าทนพุทธบริษัทหลายทรงพรมิหารสี่ เลาสก,กายญ,ญาติทิฏฐิที่องค์สมเด็จพระมหามุนีมาพิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรากายไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขากายเป็นสรภาพกายนําความทุกข์มาให้จิตใจเราจะมีความสุขได้จริงๆที่เราไม่ยึดถือกายเป็นสําคัญตามที่องค์สมเด็จตพตาคตวัยจัดไปในมหาปฏิปทานสูตร ว่าท่านงหลายจงอย่าสนใจกายในกายคือกายของเราอย่าสนใจในกายภายนอกคือกายคนอืน่นอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆถ้าเราไม่สนใจวางภาระร่างกายเสียที่วัตถุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุนํามาซึ่งความทุกข์กายเราก็นําทุกข์มาให้กายเขาเราพอใจก็นําทุกข์มาให้ วัตถุธาตุใดๆที่เราเข้าแบกภาระก็นำทุกมาให้ไปนั้นว่าทั้งกายภายในคือกระกายภายนอกวัตถุธาตุทั้งหมดเราจะถือว่าเราจะทําทุกอย่างตามหน้าที่เท่านั้นกินข้าวเพื่อร่างกายทรงอยู่ตามหน้าที่เป็นกานกรระงับเพทธนาโชคราว เราก็จะใช้ผ้าห่มกันหนาเช็คเครื่องแต่งตัวก็สักแต่ว่าให้มาทรงสภาวะตามภาวะของในเวลานั้นๆที่ไม่เกิดขึ้นขึ้นไปร่างกายจะแก่ก็ตามใจร่างกายจะป่วยก็เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อร่างเมื่อความตายเข้ามาแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุปกติคิดว่าดีแล้วร่างกายที่มีสภาพสับปรับอย่างนี้ควบแต่สองอย่าง มีทั้งความสุขปรกมีทั้งความไม่ดีเมื่อร่างกายเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะคบเราต้องยอมดับนับถือคำสั่งสอนขององค์มส,งสมเด็จพระสงฆ์พุทธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อร่างกายสุขปรกร่างกายมีรมแทรกแซงจะได้อิทธารมและอน,นิธารมพระรม์ที่ปราถนาและไม่ปราถนา เสียงทั้งหลายเหล่านี้เมื่อวอดวายไปเสียได้ก็ดีเราจะได้คนทุกข์อารมณ์เราจะมีความสุขเพราะไม่มีกายอย่างนี้เป็นอันว่าสําหรับปฏิคานีที่เรื่องอารมณ์เป็นสําคัญอารมณ์สันเสริญไม่สนใจอารมณ์อารมณ์เมืวอ,อารมณ์ที่เขาด่าว่านินท้าว่าร้ายเราก็ไม่สนใจ ตัวที่มีความสำคัญที่สุดตัวนี้ก็คือเบคาแต่ขณะใดเราทรงเบคาได้ขณะนั้นชื่อว่าเราเป็นผู้ทรงไว้เสื่อีรีโอตปะขันานาคามีผมขออธิบายย่อๆว้แต่เพียงเท่านี้เท่าท้าพูดกันไปมันก็ซ้ำตอนต้นแต่ในอย่างการขยายความเหมือนกัน มาขั้นสุดท้ายเมื่จิตใจขวันดาทนานหลายสามารถส่งอนาคามีไม่ได้โดยตัดอารมณ์ในการมาฉันทะทั้งหมดจิตใจที่เห็นรูปกายของคนรูปกายของสัตว์รูปธาตุก็มีแต่ความสลด,ดว่าโอหนอนี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขไม่มีดี ไม่มีสะอาดไม่ได้ความสุขปรบอารมณ์ทั้งหลายที่แปลเป็นของโลกที่ก้องเข้ามาในใจความรู้สึกของเราส่งไว้บะอารมณ์ของโลกที่แปรอนิธารมอารมณ์ที่ชาวบ้านเขาชอบใจในกับคำสรรเสริญเนื้ออนิจาลมในกับอารมณ์ที่ชาวบ้านไม่ชอบใจในการเปรียบเปรยได้นินทาว่าร้าย อารมณ์ั้งสองรายการนี้ไม่ได้สร้างให้ใครดีไม่ได้สร้างให้ใครชั่วถ้าใจไม่ยอมรับที่อย่างเดียวอารมณ์ั้งสองรายการก็ไม่มีประโยชน์สําหรับเราเราก็ไม่ดีเพราะคาสรรเสริญเราไม่ดีเพราะคำเราไม่ชั่วเพราะคานินทาความดีความชั่วโย่ที่เราสร้างอารมณ์ของเราดีหรือว่าสร้างอารมณ์ของเราชั่ว ้าอารมณ์ของเราคิดชั่วใครเข้ามาสรเสริญว่าดีเราก็าไม่ดีไปตามถ้าอารมณ์ของเราดีใครเข้ามาตำหนิท้าว่าร้ายว่าเราชั่วเราก็าไม่ชั่วไปตามรวมความวะระวังอารมณ์เป็นสําคัญตอนนี้ไปเขาก้าวถึงความดีของความเป็นพระอรหันติเอระอตปะอะไรสำหรับพระอรหันต์ การจะเป็นผ้ารหันแล้วก็ท่องอายจิตที่มันติดตัความจริงตอนนี้ง่ายเราจะลำบากอยู่แค่ประโซนดาสิงทาคาก็ตัดก,กิเลสหยาบตอนนี้เรามาอายกิเลสละเอียดกิเลสละเอียดก็คือหนึ่งรูปราคะสองอรูปราคะถ้าหากจิตของเรายังคิดอยู่ว่า รูปประจานรและรูปปานรนี้เป็นของดีชั้นเลิเศเราสนสามารถทำให้คนพุทธพ้นทุกได้ก็สแสดงว่าอารมณ์ของเรายัางชั่วเพราะว่าแค่รูปปานและรูปปานไม่สามารถจะบรรดาให้คนพ้นทุกได้จริงจังแต่ถ้าว่าเราก็ต้องเกาะรูปปานรและรูปปานรเป็นกําลังใหญ่สําหรับ่อห้าหั่นกับบนรดากิีลสทั้งหลาย ฉะนั้นใจของเราจะไม่หยุดยั้งไว้แค่รูปฌานและอรูปฌานเราจะทรงรูปฌานหรือว่าอรูปฌานหรือว่าทั้งสองจะสองอย่างไว้เพื่อเป็นการกั้นกิเลสยากไม่ให้ไม่เข้ามาเข้ามาสิงใจและให้เป็นกําลังใหญ่สําหรับของปัญญาคือวิปัสสนาญาณเข้ามาหั่นหนกิเลสที่ละเอียดทั้งหลายให้พินาศไปตอนนี้ที่เรียกว่าอธิปัญญา มองดูคนได้ฌานคนผู้หลงอยู่ในฌานนื่นท่านยิ่ทรงนั่นอยู่ในฐานะอนาคามีก็ยังไม่มีความดีจริงๆยังไม่มีความสุขจริงๆเพราะว่ายังมีความมุ่นวายอยู่ในมานะคือการถือตัวถือตนยังมีความมุ่นวายในอุทธจักคืออารมณ์ยังแทรกแทรกซ้อนมีอารมณ์สั้น ไม่เข้าจุดหมายไปทางยังไม่มีอารมณ์สงบยังมีวิชาคือความโง่ลงหลงเหลืออยู่ที่ยังติดอยู่ในรูปประชานและรูปปานในมานะและอุสจะเช่นนั้นในฐานะที่เรามีความต้องการความสุขที่สุดในฐานะที่จิตของเราเป็นจิตชั้นเลิศที่ทรงเทวตานุสติเป็นอารมณ์เทวตานุสตินี่ ท่านีว่านึกถึงอารมณ์ประเสริฐแะนึกถึงความคุณธรรมที่ทําบุคคลให้มีความประเสริฐเป็นอันว่าท่านพูน้ใดใช้กรรมฐานก่อนนี้อารมณ์ของท่านไม่มีชั่วมีแต่ดีเพียงที่สุดแล้วก็เป็นอารหันต์ง่ายแล้วก็มานั่งมองว่าการถือตัวถือตนนั้นมันดีแล้ามันเร็วถ้ามองไปจริงๆคิดว่าการถือตัวถือต,อต,ตนนี้เร็วจริง พาะอะไรเราไปนั่งถือกันทำไมผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีเด็กก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีคนแก่ก็ดีหรือว่าสัตว์ระหลาก็ดีฐานะสูงก็ดีฐานะต่ำก็ดีความรู้มากก็ดีความรู้น้อยก็ดีแล้วก็มีตระกูลสูงก็ดีมีตระกูลต่ำก็ดีก็ไอสภาพของเกิดแก่เจ็บตาย มีสภาพร่างกายสกขบุกมีความเกิดในขึ้นมาในเมื่อตน้นร่างกายเสื่อมไปในท่ามกลางก็สลายตัวไปในที่สดเหมือน,นกันในกรรมวันนั่งรังเกศอะไรร่างกายแรงต่อแรงที่จะเหม็นสาบันเองนี่ก็รู้สึกมันจะเหลวเกินไปเป็นอวร่างกายของใครแต่ของใครก็ตามมันมีสภาวะเช่นเดียวกันคนรวยก็ตาย คนมีศักดิ์สรีใหญ่ก็ตายคนตระกูลสูงก็ตายตระกูลต่ำก็ตายมีความรู้น้อยก็ตายมีความรู้มากก็ตายแล้วก็สุขบกโลกสมม,ม,มุ่เหมือนกันอารมณ์ไม่ส่งตัวเหมือนกันทำไมที่ต้องรังเกียจกันเอาตัดสินใจง่ายๆแบบนี้แล้วก็มาอุทจักอารมณ์ที่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านเพร,ราะตอนนี้ไม่มีอะไรมาก ในเพยงว่ามีอารมณ์ยับยั้งไว้ตอนหนึ่งเพราะเวลานี้เราทรงความเป็นพระอนาคามีก็มีความสุขที่เราหนึ่งเรามีศีลบริสุทธิ์เราไม่ไปอบายภูมิสองเราไม่มีกามฉันทะความวุ่นวายของอารมณ์ไม่มีสามเราไม่มีปฏิฆะอารมณ์ที่ทําสร้างความเศร้าหมองเพราะอารมณ์อื่นเข้ามากระทบไม่มี ตอนนี้ก็รู้สึกมีความสุขสงบนั่นคก็เราตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาห,หรือพรหมเราก็ปณนิพานถ้ารมจิตซ่านมันซ่านนิดเดียวเข่านี้แต่ก็ยังไม่ดีมันยังไม่ถึงที่สุดในเมื่อชีวิตเรายังทรงัวอยู่ต้องตัดความเบื่ถึงที่สุดนั่นก็คือทรงอารมณ์เฉพาะปานิพานเป็นอารมณ์ ถ้าอารมณ์ปรานของเรายังมีอยู่เราจะเป็นละธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมครูที่สอนไว้ว่าความสุขที่สุดข,ของเรานั้นไซแน่นก็คือมีอารมณ์เข้าถึงผลิพานไแ้่ะเองเป็นอารหาันต์แต่ถ้าว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านเท่านี้ระงับง่ายๆถ้าตัดสินกําลังใจว่าแค่นี้จะเก็บไว้ทําไมโยนทิ้งไปซะดีกว่า อินเลอยาที่กล่าวมามันใหญ่โตมากกว่านี้แล้วก็สามารถจะตัดได้ไหนไหนเราจะต้องตายแล้วเมื่อตายแล้วให้มันมีความสุขจริงๆจ,จะไปพักอยู่ที่เทวดาก็าไม่ได้มีประโยชน์พักอยู่ที่พรหมมันก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อไปแล้วก็ไปให้มันถึงที่สุดไม่ต้องมีการงานอะไรต่อไปตั้งใจเท่านี้มันก็หมด ต่อไปองค์สมเด็จพระบรมุสุคตว่าตัดอวิชชาแต่ความจริงตัดอวิชชาตัวเดียวก็พอเข้าไปตัดเสได้เพียงว่าร่างกายมันเป็นทุกข์เกิดเป็นคนเป็นทุกข์เกิดเป็นพรหมนทถวดาพักทุกข์ชั่วคราวไม่ในมีประโยชน์ถึงแม้ว่ามันใจไม่มีโทษเข้าถึงอบายภูมิก็ยังไม่เสกกิต กิจที่ดีที่สุดนั่นก็คือเข้าถึงพระนิพพานคนที่จะเข้าถึงพระนิพพานเขาทำยังไงนั่นก็คืออารมณ์ใจของเขาละความพอใจในการเป็นมนุษย์เป็นสวรราเนียกรมมีความนิยมจะเฉพาพราะนิพพานอย่างยิ่ยงและจิตมีความประกอบในความเมตตาปราณีมีความเยือกเกยน็น ไม่สนใจอารมณ์ทั้งหลายที่เป็นปัจจัยของความสุขและความทุกข์ยอมรับนับถือกฎของธรรมดายิ้มให้แก่การที่เข้ามาสนองที่เป็นปัจจัยให้ความหวั่นไหวทางกายทีอโรคภัยไข้เจ็บก็ดีความป่วยไข้มาสมบายกนดีความแก่คนดีความตายคนดีดจะมาถึงเรานี่เมื่อไรยิ้มได้เป็นปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา จนกระทั่งจิตใจของเราไม่มีอารมณ์ติดอยู่ในการมชันทะมีความสุขใจอารมณ์ไม่ติดอยู่ในความมโลคมีความสุขอย่างยิ่งอารมณ์ไม่ติดอยู่ในความโกรธมีความหันษาชื่นบานอารมณ์ไม่มีสัญดาณเกาะอะไรทั้งหมดแม้แต่ขันห้าของเราจิตใจเรามีความต้องการอย่างเดียวคือน,นิพพาน มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันมีแต่ความแหลกลานเป็นบกติไม่ชามันก็เป็นปุยผงไปคือความตายแค่นี้ใจสบายบรรดาเทพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเทวตานุสติกรรมฐานผมโพดย่อที่สุดก็ถือว่าเป็นอารมณ์ที่สูงสุดนานุสติอันหนึ่งซึ่งบุคคลใดมีความนิยมในเทวตานุสติกรรมฐานนิสใย ผมคิดว่าถ้าเราจะพยากรณว่าท่านผู้นั้นควรจะเป็นพระโสดาสิทาคานาคาในพระชาติปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าจะต่ำเกินไปเพราะว่ากําลังใจของท่านี่พอยใจในเทวตานุสติกรรมฐานนั้นเป็นอารมณ์ของพระราหารันเอาละสำหรับวันนี้เห็นว่าเวลาหมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อทาทนี้ไปขอทุกท่านตั้งกาให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยและจะเลิอกอะไรก็ได้ตามที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี